Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ศูนย์เลเซอร์วิชั่น โคโรราครอส จี อาร์ Sport Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
สุดยอดขอบคุณมากนะครับคุณขนมจีนขอบคุณคุณบูมคุณกิฟซ่าด้วยที่มอบเสียงเพลงอันไพเราะให้เอาละครับตอนนี้เราอยู่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะฮะเบื่อครับบรรยากาศในบ้านออกมาข้างหลังบ้านกว้างขึ้นกว่าเดิมเลยนะฮะแล้วก็การแข่งขันของเรายังต่อไปครับผมเตรียมวัดความรู้รอบตัวของคนเหล่านี้ดูซิว่าความแม่นยำของเขาจะได้มากแค่ไหนกับเกมตอบโดนโยนแต้ม พวกคุณ จะเดินขึ้นมาข้างหน้าแล้วตอบผมนะฮะตามหมวดที่ผมตั้งเอาไว้ถ้าตอบได้หยิบลูกบอลไปโยน ได้ทีละแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มหรือสามแต้มแล้วแต่คุณสะสมกันไปคนแรกใคร
หัวหน้า
ชะเอิงก่อนเลยเหรอ
หัวหน้าไป
โอเค หมวดหมู่ของคุณคือ ยี่สิบประเทศที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดอันดับโดย ยู เอส News พร้อมแล้วเริ่ม
ไทย ไทย
ไม่ไทยอเมริกาค่ะ
อเมริกาถูกต้องไปโยนให้ลงโยนให้ลง
สามแต้มสามแต้ม
โอ้ยติดขอบไม่ได้คนต่อไปประเทศอะไร
สวิตเซอร์แลนด์
ไทยไทย
สวิตเซอร์แลนด์ถูกต้องไป
ไทย ไทย ไทย
โอ้โหโอ้โหสามคะแนน
ไทย ไทย ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสใช่หรือเปล่า ถูกต้องไป โอ้โหจะเอาสามคะแนนประเทศอะไรครับ
Germany.
เยอรมนี ถูกต้องไป หนึ่งคะแนน
สิงคโปร์
สิงคโปร์ถูกต้องไป โอ้โหโอ้โห คะแนนเยอะ
เออเนเธอร์แลนด์เหรอ
เนเธอร์แลนด์เหรอมี เออ
อิตาลีค่ะ
อิตาลี มี
เฮ้ยทำไมเก่งจังอ่ะ
โยนเก่งจังวะ โอ้โห Japan Japan ญี่ปุ่นมี โอ้ย
จีน
จีนมีไป โอ้โห
เกาหลีใต้ค่ะ
เกาหลีใต้มี ไม่ลง
สเปนค่ะ
สเปน มี โอ้โหโอ้โห
บรูไนบรูไน
บรูไน ไม่มีไปต่อแถว
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไปต่อแถว ชอบชอบชอบ
ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไต้หวันหมดเวลา ประเทศไทยยังไม่ติดนะครับคุณได้ไปทั้งหมดเจ็ดสถานที่นะครับบวกของเก่ายี่สิบสี่นะครับนำไปก่อนสามสิบเอ็ดคะแนน อ้าวเปลี่ยนทีมมาอยู่ตรงนี้เลยฮะเชิญ ของเขาได้ยี่สิบประเทศที่ดีที่สุดในโลกจัดจัดอันดับโดย ยู เอส News นะครับพวกคุณคือยี่สิบจังหวัดที่มีคนติดโควิดมากที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วไม่ใช่หกสิบห้า หกสิบสี่นะฮะคือ
กรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพมหานครถูกต้องไปเอาให้ลงเอาให้ลง ไม่ลง
ราชบุรี
ราชบุรี มี แรงไป
ชลบุรี
ชลบุรี มี
ไม่ใช่ชล
โอ้ยยัง
เชียงใหม่
เชียงใหม่มี
ระยองค่ะ
ระยองมี โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
อะไรวะอะไรวะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
นนทบุรี
นนทบุรีมี
ปทุมธานี
ปทุมธานีมี เอ้ยเอ้ยสองคะแนนแล้ว
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี ไม่มีไปต่อแถว
อุดร
อุดรธานี ไม่มี
นครราชสีมา
นครราชสีมามี เออ เออ
ภูเก็ต
ภูเก็ตมี มีไป อ้าวอ้าว
นครปฐม
มี โยนให้ลง
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
มี
มีครับเร็ว สองคะแนนสองคะแนน เชียงราย ไม่มี
สมุทรสงคราม
กำลังโยนได้อยู่
ตอนล็อกดาวน์เนี่ยเราไม่ดูข่าวเราทำอะไร
ดูข่าว
อ่านข่าว
ดูดู
ดูดูอยู่นะ
ดูอยู่แต่พัทยาอย่างเดียว
อ๋อดูพัทยา พัทยาก็ชลบุรีที่เดียวกันอ่าฮะได้ไปทั้งหมดห้าคะแนนบวกก่ออีกสิบคะแนนนะครับตามอยู่สิบห้าต่อสามสิบเอ็ด เอาล่ะสำหรับทีมนี้นะฮะทีมที่ชนะในเกมเกมนี้นะครับก็คือทีมของคุณเชเอิงนั่นเองหัวหน้าทีมมานี่หัวหน้าทีมมายืนตรงนี้เลยครับยืนตรงนี้เลยนะครับผมมี gift set ให้กับคนชนะด้วยเอามาเลยครับผมจัสตินนี่คุณดู
อุ้ย กำลังเลยกำลังหิวน้ำ
อร่อยอร่อย ขอมอบให้คุณหมดนี่เลยนะครับรับไปดื่มเลยนะครับบีทาเก้นชาหมักคอมบูชานะครับช่วยเติมโปรไบโอติกที่มีชีวิตทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เกิดความสมดุลขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นแล้วช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารและการขับถ่ายลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อส่วนรสชาตินะครับจะเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆนะฮะดื่มแบบแช่เย็นอร่อยชื่นใจมากเลยมีทั้งประโยชน์และก็อร่อยมากด้วยนะครับคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นรับไปดื่มหมดนี่เลยนะครับผม ช่วงหน้าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมในเมื่อผมจัดนักร้องมากันขนาดนี้แล้วก็มันต้องสื่อสารด้วยเพลงและเอาชนะกันให้ได้มาดูกันว่าการใบ้ท่าของพวกเขาจะเอาชนะกันด้วยคะแนนสูงสุดที่เท่าไหร่กับเกมเพลงฮิตปิดหู
เกมที่สี่ตอบโดนโยนแต้ม ซึ่งเกมนี้ก็ได้พี่กิฟซ่ามาช่วยอีกแล้วค่ะ โยนลงสามแต้มไปเลยสวยๆ ขอบคุณพี่กิฟซ่าด้วยนะคะ ที่ทำให้เราชนะอีกแล้ว